สวัสดีครับ มาเจอกับบ่าวสะตึกคือเก่าครับผม วันนี้จะพาไปเก็บแตงครับ แตงที่เราปลูกไว้ครับ ตอนนี้ผลผลิตออกแล้วครับ <coughs> พาเดินมาครับ ใกล้ถึงแล้ว สวนแตงของเรา จุยๆ นี่ครับสวนแตงของเรา แม่แกกำลังเก็บครับ นี่ข้าวโพด ข้าวโพดแล้วก็มีถั่ว เฮ้ย เริ่มงูเงี้ยวอ่ะ ฝั่งนู้นก็เป็นพริก นี่ก็แตงโม <coughs>
มันสิบ่ฮู้ เห็นขี่ไปขี่มาเนาะ นี่หน่วยหนึ่งนี่ เห็นบ่ เออ ไปพุ้น เอาบ่น่ะ นี่หน่วยหนึ่งนี่ นี่ นั่น ขาวๆ น่ะ